สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวแกะกล่องกล้องวงจรปิดกึ่งอินเตอร์คอม imou Rex vt Pro ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับว่ามีฟังก์ชันน่าสนใจอะไรบ้างนะครับกับ imou Rex vt Pro นะครับ นี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือของ imourex vt นะครับ นี้จะเป็นตัว body ของตัวกล้องเขานะครับนะครับ มีปุ่มโทรปุ่มวางนะครับ มีกล้องเลนส์ สามจุดหก นะครับ พร้อมกับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ สามารถสามารถกดโทรนะครับ และพูดคุยสนทนาแบบเห็นหน้าได้นะครับ คล้ายๆกับสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับสามารถก้มเงยได้ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ pan tilt ได้ สามร้อยห้าสิบห้า องศานะครับ สามารถตั้ง smart track ได้นะครับ หมุนตามวัตถุนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นช่องชาร์จนะครับ สายชาร์จ ชาร์จแบตเข้าให้ตัวกล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code ของตัวกล้องนะครับ เวลาที่เราจะ add ตัว imourex vt นะครับ เข้ากับตัวแอปของ imou Lite นะครับ ก็จะใช้ คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ สแกนนะครับ เพื่อทำงานร่วมกันนะครับ สามารถตั้งพื้นได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรวจจับมนุษย์นะครับ แล้วก็มี privacy mode มี privacy mode โหมดส่วนตัวนะครับ เวลาลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็สามารถเลือก privacy mode นะครับ เพื่อปิดกล้องไว้ชั่วคราวได้นะครับ นี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่แถมมากับตัวกล้องนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ จะเป็นสายชาร์จนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม reset นะครับ อยู่ด้านล่างของเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบเมมนะครับ Memory Card นะครับ เพื่อบันทึกข้อมูลของตัวกล้องนะครับ โดยรวมก็ถือว่า body ดูสวยงามแข็งแรงทนทานนะแล้วก็วัสดุค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับ imourex vt นะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองใช้งานกันกับแอป imou Lite ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังชาร์จแบตให้กับตัว imou อยู่นะครับนะครับ กล้องเริ่มมีไฟเลี้ยงเข้ามาแล้วเขาก็จะหมุนรอบตัวเองนะครับ อยู่ในสถานะเริ่มชาร์จไฟเข้ากับตัวกล้องนะครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งกล้อง imourex vt นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับแอปนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เข้ามาที่ App Store หรือ Play Store นะครับ App Store สำหรับ iPhone นะครับ Play Store สำหรับ Android นะครับ imou Lite แอปนี้นะครับ แอปสีส้มครับ กรณีนี้ผมเปิด ผมดาวน์โหลดแอป imou Lite ลงเครื่องแล้วนะครับ ลูกค้าทำการลงทะเบียนด้วยเบอร์โทร แล้วก็ตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะกดเปิดได้เลยนะครับ กรณีนี้ผมล็อกอินเข้ามาที่แอป ของกล้องแล้วนะครับ แล้วก็มาที่มุมขวาบนครับ กดบวกได้เลยครับ เลือกสแกนรหัส คิว อาร์ ครับ เราจะมาสแกน คิว อาร์ Code ที่หลังกล้อง imourex ครับ หลังจากสแกนแล้ว ก็กดถัดไปได้เลยครับ เลือก Wi-Fi สองจุดสี่ ครับ หลังจากนั้นใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านลูกค้านะครับ กดต่อไปครับที่ด้านล่างครับ
จากนั้นรอนะครับ ยิง คิว อาร์ Code ของกล้องแล้วรอให้ กล้องกับมือถือเชื่อมต่อกันนะครับ รอให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หลังจากเพิ่มกล้องเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนนี้นะครับ ตั้งชื่อ กล้องวงจรปิดของเรานะครับ ผมจะตั้งว่า CCTV สกลนะครับ ด้านล่างตรงนี้ ก็จะมีการเฝ้าบ้านดูแลผู้สูงอายุดูแลเด็กนะครับ ดูแลสัตว์เลี้ยงเลือกอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเฝ้าดูแลบ้านนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ นี่ครับ เราก็จะได้กล้องวงจรปิด imourex vt มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้กล้องวงจรปิด imourex vt มาแล้วนะครับ ก็สามารถ แพนได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ขึ้นลง เก้าสิบ องศานะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าลองดูนะครับ อันนี้ผมจะโทรจากแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดโทรจากตัว กล้องลองดูนะครับ อ่า มีคนโทรเข้ามาหาผมแล้วนะครับ ผมกดวางไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่ Wi-Fi นะครับ สภาพอากาศ ตัวหน้าจอของ imourex ก็จะมีปุ่มโทรออกนะครับ ตรงนี้ครับ สามารถกดโทรได้เลยนะครับ หลังจากกดโทรแล้ว ก็จะเข้ามาหามือถือเครื่องหลัก ที่เป็นตัวควบคุมนะครับ ตรงนี้กดวางครับ ก็จะมี เวลานะครับ วันที่เวลานะครับ แบตเตอรี่ Wi-Fi นะครับ สภาพอากาศ